Volkswagen Arteon 2025 เป็นซีดานสุดหรูที่ผสานความสปอร์ตและความพรีเมียมไว้ได้อย่างลงตัว โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและเทคโนโลยีล้ำสมัย เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งสมรรถนะและความสะดวกสบาย ตัวรถภายนอกได้รับการออกแบบให้ดูสปอร์ตและสง่างาม กระจังหน้าแบบใหม่ที่ผสานกับไฟหน้า LED Matrix ทำให้รูปลักษณ์ดูทันสมัยยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวรถเน้นความพลิ้วไหว เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วที่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับดีไซน์โดยรวม ด้านสมรรถนะ Arteon 2025 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จที่ให้พละกำลังสูง ตอบสนองการขับขี่ได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ CMOTION ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ พร้อมระบบการสะเทือนแบบ Adaptive Chassis Control ที่ช่วยปรับการขับขี่ให้เหมาะสมกับทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างประณีตด้วยวัสดุคุณภาพสูง ระบบ Infotainment ที่ทันสมัยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วและมาตรวัดดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ ที่นั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี เพิ่มความสะดวกสบายด้วยระบบปรับอากาศแบบ 3 โซน และไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสารที่ปรับเปลี่ยนสีได้ ในเรื่องความปลอดภัย Arteon 2025 มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูง เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทาง Lane Assist ระบบเตือนจุดบอด Blind Spot Monitor และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Front Assist เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ Arteon 2025 เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ที่มองหารถซีดานที่มีทั้งดีไซน์หรูหรา สมรรถนะทรงพลัง และเทคโนโลยีล้ำสมัยตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกลได้อย่างลงตัว